สวัสดีครับพบผมโก้อีกแล้วนะครับ วันนี้มาแกะกล่องรองเท้าใหม่ จริงๆ แอบแกะไปแล้วในไลฟ์สดในเพจไปนะครับ แต่ว่าเอาลง YouTube ด้วยดีกว่านะครับ ภาพจะได้ชัดๆ กล่อง สามหกหนึ่ง One Degree Beyond นะครับ สามหกหนึ่ง รอบนี้ทำกล่องมาสวยนะ ที่เป็นกล่องขาวอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าเออมันดูแบบ ดูดีอ่ะ มันดูหรูหราขึ้นกว่ากล่อง carbon ไฟเบอร์แบบเดิมนะ ฟ้าบด้านใน อ่า นี่เลย สามหกหนึ่ง Flame สี่ Mix นะครับ เออ กลิ่นแรงตามสไตล์ สามหกหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ Flame สี่ Mix คืออะไร แล้วมันมันคือ Flame สี่เหรอ แล้วทำไมมี Mix อ่า หลายๆท่านน่าจะสงสัยกันแล้วว่าอะไรยังไง Flame สี่ Mix เป็นรองเท้าซ้อมนะครับ แล้วทำไมตั้งชื่อว่า Mix Mix เพราะว่าเขาบอกว่าสามารถซ้อมได้ทั้งพื้นถนน อ่า ยางมะตอยใช่ป่ะ พื้นอะไรอะลูกรังก็วิ่งได้ พื้นสนามลู่แดงก็วิ่งได้ คือลองเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างจะแบบเหมือนยางรถแบบยาง เอ ที อะ all terrain เนี่ยอย่างนั้นนะครับ คือแบบไปได้หมด แต่ว่าถ้าเกิดเราดูเนื้อเอาโซของเขาจริงๆเนี่ย เอาโซของเขาจะเป็นเอาโซแบบเดียวกับของ Flame สามจุดห้า นะ เป็นเหมือนนั้นเลย แพลตฟอร์มเนี่ยคล้ายกับ Flame สามจุดห้า มาก แต่จะมีจุดแตกต่างนิดนึงก็คือ นี่เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้ที่เป็นสีชมพู ตรงนี้ก็เป็นเอาโซด้วย คือเอาโซให้มาเต็มมาก คือเน้นความทนทานในการซ้อมอย่างเต็มที่เต็มเปี่ยมเลย แล้วก็ส่วนหนึ่งผมมองว่าเป็นการลด cost ด้วยนะ คือจากเดิมที่เขาต้องทำโมของยางเป็นแบบสองชิ้นสามชิ้นนะ อันนี้ก็คือเป็นชิ้นเดียวได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวโฟมมันจะต่างกับ Flame สี่ธรรมดา Flame สี่ธรรมดา โฟมที่ใช้คือโฟม ซี คิว ที Flame นะครับ ซึ่งวัสดุมันจะเป็นสารตั้งต้นแบบ พี แบ็ก นะครับ ที่เอามาทำกระบวนการ Super Critical แต่ไอตัวเนี้ยใช้โฟมแบบ ซี คิว ที Quick รู้สึกจะเป็นโฟมแบบ ที พี ยู ซึ่งมันผ่านกระบวนการ Super Critical นะครับ มันก็จะมีความแน่นกว่านะครับ แน่นกว่า พี แบ็ก แต่ว่ามันจะได้เรื่องของความทนทานนะครับ แล้วก็แม้จะเป็นรองเท้าซ้อมแต่ก็มาพร้อมกับแผ่น carbon ไฟเบอร์นะครับ เป็นแผ่นแบบ Quick Fold นะครับ เป็นแผ่นเหมือนใน Flame รุ่นเก่าๆหน่อย รุ่น สองจุดศูนย์ สองจุดห้า อ่า อะไรอย่างนั้นนะครับ คือเป็นแผ่น carbon ไฟเบอร์ที่เป็นสีด้านๆอย่างเงี้ย แล้วก็แผ่นจะไม่ได้แข็งมาก จะมีการงอที่ง่ายกว่า เหมาะกับการฝึกซ้อมมาก ไม่ทำร้ายฝ่าเท้ามากขนาดนั้นนะครับ upper ถือว่าสวยงามเลยนะครับ มีความเป็นพลาสติกอยู่หน่อยๆสำหรับตัว upper นะ แล้วก็มันจะมีความบางมากนี่เห็นไหม มีความบางความระบายอากาศที่ดีนะครับ มีรูร้อย runner loop แต่ลิ้นน่ะ มันจะดูหนานิดนึงไม่ได้บางเท่ากับพวก Flame สี่อย่างนั้นนะครับ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน heel cup การบุเนี่ยเป็นแบบนุ่มเลย อันนี้คือจะทำให้การสวมใส่มันใส่สบายขึ้นนะครับไม่ได้เป็นรองเท้าแข่งนะต้องคือต้องเข้าใจกันก่อนว่านี่คือรองเท้าซ้อมจากทาง สามหกหนึ่ง แต่เป็นรองเท้าซ้อมแบบมี carbon ถ้าเทียบกันแล้วมันคืออะไรมันคือเหมือนบอสตันเหมือนซูมไฟอย่างนั้นนะครับ เป็นรองเท้าสไตล์นี้ รองเท้าซ้อมที่เอาไปแข่งได้ไหมก็เอาไปแข่งได้ แต่ประสิทธิภาพมันก็จะไม่ได้สูงเท่ากับตัวแข่งอย่าง Flame สี่นะครับหรือ Furious นะครับอ่ะทีนี้น้ำหนักนะครับในไซส์ สี่สิบห้า รองเท้า สามหกหนึ่ง ก็คือยึด อี ยู เหมือนเดิมและผมใส่ สี่สิบห้า เหมือนเดิมนะครับ น้ำหนักไซส์ สี่สิบห้า อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ กรัมนะครับ ก็จะหนักกว่า Flame สี่ อยู่ประมาณ สี่ กรัมนะครับ Flame สี่ สองร้อยสี่สิบ กรัมนะครับ ก็แต่ว่าจากการบุอะไรเนี่ย คือลิ้นนี่ผมว่าก็กรัมสองกรัมแล้วล่ะ คือแล้วเอาโซที่เต็มขนาดนี้อีกก็คือเหมือนกับว่า โอเคนะ ไม่ได้เป็นรองเท้าที่หนักหนาสาหัสอะไรนะครับ เฮ้ยแต่สีสวยมากเลยอะข้างหลังเขาเขียนอะไร The Peach Colony นะครับนี่ สีซากุระหวานๆเลยเหมาะกับผู้ชายหวานๆแบบผมนะครับ ไม่มีรองเท้าสีชมพูพอดีช่วงนี้นะครับ นี่ สวยนะ สวยนะ ภาพรวมก็คือ ผมมองว่าเป็นรองเท้าที่แบบ อ่า ใส่ซ้อม อย่างเงี้ยน่าจะโอเค เดี๋ยวต้องลองเอาไปวิ่งกันดูว่าจะเป็นยังไง แต่คือเทียบกับหน้าตากับน้ำหนักแล้วอะมันถือว่าเบากว่าที่เราเห็นนะ เนี่ยคือแบบ เออ ดูเบากว่าที่เห็น พอเพราะตอนแรกเวลาเห็นอะรู้สึกว่าเอ้ยมันจะหนักหรือเปล่านะอะไรนะอย่างเงี้ยแต่ว่าเออโอเคเลย upper ก็ดูดีนะครับ เดี๋ยวลองเอาไปวิ่งดูแล้วจะมารีวิวกันอีกที อ๋อ เอาโซเป็นแบบ อาร์ พี ยู นะครับ มีการใช้การรีไซเคิลนู่นนี่นั่นนะครับ carbon dome นี่ไม่ใช่แล้วล่ะ เนี่ยคือแท็กออกมาจาก Flame สี่แน่ๆเลย แต่แผ่นอันนี้ไม่ใช่ carbon dome นะ carbon dome แบบ Flame สี่มันต้องมีปีกงอกมาข้างๆ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือแผ่น Quick Fold นะครับ อ่า ซี คิว ที Quick นี่ เป็น อี ที พี ยู จริงๆด้วย ผมจำถูกนะ เป็น ที พี ยู จริงๆนะ เนื้อโฟม ก็เดี๋ยวไปลองวิ่งแล้วจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีรองเท้าปริศนาที่ผมรอคอยอยู่ยังมาไม่ถึงสักทีนะครับ แล้วก็รองเท้าที่ดองๆแล้วเดี๋ยวจะเริ่มขุดมารีวิวแล้วนะครับ สวัสดีครับ